ส่งกำลังใจพ่ออี๊ดสุประวัติ นักแสดงอาวุโส เข้ารับการผ่าตัด ส่งกำลังใจให้นักแสดงอาวุโสพ่ออี๊ดสุประวัติ ปัทมสูตร วัย 85 ปี เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดด่วน อาการเบื้องต้นปลอดภัยดี เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงอาวุโส พ่ออี๊ดสุประวัติ ปัทมสูตร เป็นนักแสดงและผู้กำกับการแสดงศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงประจำปี พ.ศ. 2553 ล่าสุดทางด้านพ่ออี๊ดสุประวัติเข้าโรงพยาบาลด่วน โดยพ่ออี๊ดสุประวัติได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า ก่อนเข้าห้องผ่าตัดที่จับจองมาครึ่งเดือนกว่า เจ้าหน้าที่และพยาบาลเดินกันตึม ถ้าไม่แต่งฟอร์มห้องผ่าตัดกัน ก็ดูเหมือนนักศึกษาเตรียมตัวเข้าห้องเรียน เตียงเราเข็นลงมาจากห้องพักข้างบน เวลา 11:38 น.เพื่อมาเข้าเจียนสิ่งเกินที่นี่ เบื้องต้นอาการปลอดภัยดี โดยพ่ออี๊ดสุประวัติเคยเล่าว่ามีวันหนึ่งกำลังยกลังใส่รถ จู่ๆเจ็บหน้าอก แต่คิดว่าท้องอืดไปซื้อยามากิน เวลาผ่านไปก็ไม่ดีขึ้น รู้สึกหายใจไม่ออก โชคดีไปโรงพยาบาลทัน ล้มลงหมดสติทันที แพทย์ก็แจ้งกับภรรยาว่าผ่าตัดด่วน แต่ห้องเต็มหมด แต่มีผู้อนุเคราะห์ยอมสละได้จึงรอด ไม่เช่นนั้นก็คงเสียชีวิตไปแล้ว